โอเค อ้าวนอน นอน
อ๋อ
เอานอน ดันไปข้างหลังนอน <laughs> ดึงหน้าเขาด้วย ดึงหน้ากดหน้าเขาลงด้วย อ่า
อุ้ยคันหัวเข่าเหรอ
อ่ะ
นอน
เกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> ไม่หนูไปจับเชือก อยู่ที่เดิมอ่ะหนูก็ต้องเลื่อนเชือกมา เลื่อนมือปล่อยให้เขาแต่ว่ามือเรายังดึงอยู่นึกออกปะ
โอ้ยเหม็น ไม่
เออเดี๋ยวก็จาม อุ้ย อุ้ยน้องเบิร์นหน้าหนีเลย เมินหน้าหนีเลย
มานะ อีกทีนึง นะคะ โอเค
แล้วก็ดึงไปข้างหลัง มือซ้ายก็ ค่อยๆนั่น ดึงเข้าไป เย้ <laughs> ถ้าฝึกทุกวันเดี๋ยวก็ได้ลูกเก่งเก่ง เอ้ย ดูทำหน้าจมูกเหม็นครับเหม็นครับพี่น้ำเพชร
เอาละค่ะ